ท่านพี่น้องมุสลิมผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ การที่เราเกิดมา ถือว่าเป็นเนียมัตเราก็อัลฮัมดุลิลละห์ตลอดที่พระองค์ให้มีชีวิต ขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช่มีเพียงแค่ชีวิตกับลมหายใจนะยังมีสิ่งอื่นๆที่มาพร้อมกับการมีชีวิตของเราอีก ซึ่งในอายะห์อัลกุรอานในสุเราะห์อันนะห์ ที่พระองค์ได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่าวัลลอฮุอัครอญะกุม พระองค์อัลลอฮ์นั้นคือผู้ทรงนำพวกท่านออกมา มินอุมมินบุโตนิอุมมาฮาติกุม นำพวกท่านออกมาจากท้องของแม่ ก็อันนี้เป็นที่รู้กันว่าเราเกิดมาโดยคลอดออกมาจากท้องของแม่ ลาตะละมูนะชัยอัน ตอนที่เกิดมาเนี่ยมีแต่ชีวิต แต่ว่าไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ วะจะอะละละกุมุสซัมอะวัลอับซอรวัลอัฟอิดะ แต่หลังจากที่เรามีชีวิตแล้วก็คลอดเกิดออกมาแล้วก็ยังไม่รู้อะไรเลยวันนั้นเนี่ย พระองค์ได้กำหนด ให้เราได้มีอัสซัมอะนะได้มีการได้ยินได้ฟัง วัลอับซอรได้มีตาที่จะมองจะเห็น วัลอัฟอิดะมีหัวใจที่จะมีความรู้สึกนึกคิดได้นะ ละอัลละกุมตัชกุรูนก็หวังว่าพวกท่านทั้งหลายจะได้ ชุกรขอบคุณกับพระองค์อัลเลาะห์ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เพราะนั้นเราเกิดมา จึงไม่ได้เกิดมาแบบมีแค่ลมหายใจหรือว่ามีชีวิตนะแต่มีสิ่งที่อัลเลาะห์ให้มาด้วย ซึ่งจากสิ่งที่พวกเราได้กล่าวมานี้คือ สื่อในการเรียนรู้ นะว่าตอนเกิดลาตะลามูนะชัยอันไม่รู้อะไรเลย แต่เมื่อเติบโตมามีการได้ยินได้ฟัง นะเมื่อมีคนเขามาบอกมาเตือนเรามีหูที่จะฟัง เรามีหูที่ได้ยินเรื่องราว นะครับวัลอับซอรมีตาที่จะได้มองได้พิจารณา แล้วก็มีใจที่จะไต่ตองจะคิด ซึ่งสิ่งเหล่านี้อัลลอฮ์ให้ เราต้องขอบคุณ ด้วยสิ่งเหล่านี้จึงทำให้จากเดิมจุดเริ่มต้นที่เราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเราจึงได้รู้ รู้เพราะเราเปิดหูฟังเปิดตาดูใจก็ คิดไต่ตอง ใคร่ครวญในสิ่งต่างๆก็ทำให้เราได้เป็นผู้ที่ มีความรู้นะ ดังนั้นเวลาเราพูดถึงคนที่มีความรู้เนี่ย หลายคนมักจะนึกถึงคนที่ไปร่ำไปเรียนมา ว่าไอ้พวกนั้นแหละคือพวกผู้รู้ส่วนพวกเราที่ทำอยู่กันเนี่ย ไม่ใช่คนรู้ เวลาเราได้ยินหะดีษที่ท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์จะสอบสวนคนที่มีความรู้ เราจึงมักบอกกับตัวเองว่าไม่เกี่ยวกับเราหรอก เดี๋ยวพวกครูบาอาจารย์นู่นโดนสอบสวน ไม่เกี่ยวกับเราเราไม่ได้ไปเรียนเราไม่รู้เรื่อง นะ แล้วถามว่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นไหม ที่ในหะดีษท่านนบีบอกว่า เท้าทั้งสองไม่ขยับไปไหนวันกิยามะฮ์จนกว่าจะถูกถามสี่อย่าง ไอ้สี่อย่างหนึ่งในสี่นะมีความรู้ด้วย งั้นเราเราคงไม่ถูกถามเรื่องนี้หรอกใช่ไหม ไม่ใช่ เพราะตั้งแต่เกิด วันแรกไม่รู้แต่พวกเราให้เราได้เรียนรู้จากหูจากตาจากหัวจิตหัวใจของเราเนี่ย เราจึงมีความรู้เกิดขึ้น ความรู้อะไรล่ะ ความรู้จาก ธรรมชาติฟิตรอที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละ นะเพราะนั้นคนสมัยก่อนเขาไม่ได้ร่ำเรียน ในโรงเรียนเขาไม่ได้มีมหาวิทยาลัยแต่คนเหล่านั้นมีความรู้มีความเข้าใจ ในการดำเนินชีวิตนะอย่างน้อยเขารู้ถูกรู้ผิดรู้ดีรู้ชั่ว นั่นคือเกณฑ์มาตรฐานที่อัลลอฮ์ ให้มานะครับให้มา อย่างเช่นตัวอย่าง <coughs> เราเห็นคนโตรังแกคนเล็ก นะไอเด็กที่โตกว่ารังแกเด็กที่เล็กกว่าไอเด็กเล็กกว่าก็ร้อง ด้วยธรรมชาติของหัวใจเราเห็นปุ๊บสงสาร สงสารว่าไอเด็กคนนี้มันถูกแกล้งถูกรังแก ถูกกดขี่ล้อเล็ม นะ พอเราเห็นเราเกิดความสงสารปุ๊บเราเราจะรู้โดยธรรมชาติทันทีว่าไอ้คนที่รังแกเขาเนี่ยผิด นั่นเป็นความรู้รู้ดีรู้ชั่วและรู้ถูกรู้ผิดด้วยนะด้วยสิ่งที่เราให้มาแต่แรก นะ เพราะนั้นคนทุกคนเนี่ยมีความรู้ที่จะให้อัลเลาะห์ไปสอบสวนอยู่แล้ว นะโดยเกณฑ์เบื้องต้นมาตรฐานเบื้องต้นก็คือการมีสติปัญญาการรู้ดีรู้ชั่วซึ่งคนสมัยก่อนไม่ต้องเข้ามหาวิทยาลัยก็รู้ดีรู้ชั่วรู้ถูกรู้ผิดได้ นะว่าและเราที่นั่งกันอยู่ช่วงนี้ก็รู้ว่าอันไหนมันดีอันไหนมันไม่ดี นะโดยที่ไม่ต้องเข้าโรงเรียน ก็สามารถ ไปถึงไอ้ความรู้อันนั้นได้ นะว่าอันนี้มันไม่ดีนะอันนี้มันเดือดร้อนนะนะนี่คือระดับหนึ่งที่ว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่หลังจากนั้น การที่เราได้ไปเรียนเพิ่ม นะ ในส่วนที่มันลึกซึ้งอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจก็ต้องอาศัยความรู้ที่เรียนเพิ่มเข้ามา ความรู้เรื่องศาสนาเพื่อจะมาบอกว่าอันนั้นฮาลาลอันนี้ฮารอมอีกระดับหนึ่งในสิ่งที่มัน คลุมเครือ ด้วยความรู้ก็จะทำให้เรารู้ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมกว่าที่คนชาวบ้านธรรมดาเขาจะรู้ นะอย่างเช่นเราไปเรียนปุ๊บเรารู้อ๋อถ้าซื้อขายแบบนี้นะกินดอกเบี้ยแบบนี้ระบบอย่างนี้มันไม่ถูกนะนะก็ด้วยความรู้ทำให้เรารู้ว่าเออไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ นะอันนี้ไม่ใช่รู้ด้วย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 ธรรมชาติเดิมปกติแต่ว่าด้วยความรู้ก็อีกระดับหนึ่งขึ้นมา บางคนเรียนมากจนถึงขั้นอะไร เป็นผู้เชี่ยวชาญก็รู้ละเอียดลึกซึ้งเกินกว่าที่คนธรรมดาเขาจะรู้นะก็เรียกว่ามีความรอบรู้เฉพาะทางเฉพาะด้านกันไป นะแต่สรุปว่าทุกคนมีสิ่งที่ตัวเองรู้ นะแต่ว่าไม่เท่ากันและก็คนละด้านคนละแผนกแตกต่างกันไป นะเพราะนั้นเมื่อท่านนบีได้พูดว่าจะถูกสอบสวนเรื่องความรู้ จึงไม่ได้หมายความว่าไม่เกี่ยวกับเราเกี่ยวครับ อัลเลาะห์จะสอบสวนถึงสิ่งที่เรารู้ที่เป็นมาตรฐานพื้นฐานเดิมๆรู้ดีรู้ชั่วรู้ถูกผิดว่าเป็นอย่างนั้นไหม นะครับ ด้วยเหตุนี้ พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึง กล่าวในอีกอายะหนึ่งที่บอกว่า ยัรฟะอุลลอฮุลลซีนะอามานูมินกุมวัลลซีนะอูตุลอิลมะดะรอญาต พระองค์อัลเลาะห์จะยกระดับยกผู้ที่ศรัทธา นะมีอีหม่านมีศรัทธาเนี่ยยกระดับให้มีระดับที่เหนือกว่าคนไม่ศรัทธา และยกระดับคนที่ได้รับความรู้มีความรู้เนี่ยสูงขึ้นเป็นดารอญาตนะเป็นขั้นตามลำดับไอ้คำว่าดารอญาตแน่นอนว่าไม่เท่ากันหรอก เพราะนั้นด้วยความรู้ของคนก็คือไม่เท่ากัน เมื่อไม่เท่ากันมันก็เปรียบเสมือนคนมีทรัพย์สินไม่เท่ากันนั่นแหละ วันที่เกิดมาไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน วันที่คลอดมาไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีรถไม่มีที่ดินเหมือนกันความรู้ก็ไม่มีแต่หลังจากเติบโตมาแล้ว มีทรัพย์สิน จะมีมากมีน้อยไม่เท่ากัน หลังจากเติบโตมาแล้วเริ่มมีความรู้จะมีมากมีน้อยไม่เท่ากันแต่ทั้งหมดจะมากหรือน้อยทั้งทรัพย์สินทั้งความรู้ ถูกสอบสวน นะใครรู้มากก็ถูกอัลลอฮ์ยกระดับดารอญัตเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นพระองค์จึงกล่าวนะว่ามันไม่เท่ากัน นะไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เมื่อเรามีความรู้ในระดับที่แตกต่างกันนะโดยพื้นฐานเบื้องต้นของความเป็นมนุษย์ก็คือรู้ดีรู้ชั่วรู้ถูกรู้ผิดนะเห็นอะไรเนี่ยพอจะมองออกในระดับหนึ่งนะครับ ทั้งหมดจะถูกสอบสวน นะ ในหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีได้กล่าวไว้อีกครั้งก็คือว่าอิซามาตาอิบนุอาดัมเมื่อมนุษย์เสียชีวิตลงอินกอตออาอามาลูฮู งานทั้งอย่างที่ทำเนี่ยก็จะยุติขาดตอนละ อิลลามินซาลาซินยกเว้นสามอย่างด้วยกันที่ยังไม่หยุด นะ อย่างที่หนึ่งก็คือซอดากอตินยาริยะนะการทำซอดากอที่เป็นยาริยะอย่างที่สองคืออิลมินยุนตาฟะอูบิฮีไอ้วิชาความรู้นี่แหละ มันไม่ได้จบพร้อมกับการตายของเรา นะแต่มันจะยังอยู่ต่อ เอาวะลดินซอลิฮินยาดอูละฮูและก็ลูกซอและที่เป็นทายาทของเรายังคงขอดุอาให้เราต่อไป ทีนี้ในสามอย่างนี้เรื่องของคำว่าอิลมินยุนตาฟะอูบิฮีวิชาความรู้จะยังคงอยู่ แต่อยู่และจะเกิดประโยชน์กับคนที่ตายไปแล้วเจ้าของความรู้นั้นยังไงต้องเป็นอิลมินที่ ให้ลักษณะว่ายุนตาฟะอูบิฮีเป็นวิชาความรู้ที่เกิดประโยชน์ นะตัวเราที่เป็นเจ้าของความรู้ตาย แต่ความรู้ของเรายังอยู่และเกิดประโยชน์ ดังนั้นในการสอบสวน พวกเราจึงไม่ได้สอบสวนแค่ว่ามีหรือไม่มี แต่สอบสวนถึงว่าความรู้นั้นทำให้มันเกิดประโยชน์ เกิดประโยชน์ เป็นประโยชน์หรือไม่ นะครับ ในการที่คนคนหนึ่งปิดบังความรู้ คือรู้แต่ไม่ยอมสอนไม่ยอมบอกจึงเป็นโทษหนึ่งที่จะถูกลงโทษในวันกิยามะฮ์ในในความผิดที่ว่าปิดบังความรู้ เพราะฉะนั้นมีความรู้จึงต้องและต้องทำให้มันเกิดประโยชน์ ความรู้จะเกิดประโยชน์ยังไง ไม่ใช่วัดกันแค่มีหรือไม่มีเท่านั้น เดี๋ยวเหมือนโลกวันนี้ วันนี้วัดกันแค่มีหรือไม่มี จึงเกิดอะไร เกิดการตาม สืบว่าไอ้ที่เข้าไปดวงตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ย ปริญญา แท้หรือว่าปลอมเห็นไหมเป็นข่าวมาแล้ว ปรากฏว่าคนคนนี้ไปดำรงตำแหน่งเป็นนู่นเป็นนี่พอย้อนไป ไอ้ปริญญาที่ได้มาปลอม นี่เป็นสาเหตุจากอะไรสาเหตุจากว่าในโลกดุนยายึดกันอย่างนั้น นะแต่ไม่ได้ยึดว่าความรู้เอามาใช้ไหมวันนี้เราเลยเห็นคนมากมายที่บอกว่าจบ แต่ว่าเวลาให้ทำงานทำไม่ได้ มันเหมือนคนไม่มีความรู้ ทำก็ทำไม่ได้เพราะตัวเองก็ไม่รู้ นะไอ้ไอ้ไอ้ใบรับรองไอ้ใบอะไรต่างๆมันจึงเป็นแค่กระดาษ เท่านั้นนะนี่คือเรื่องของดุนยาแต่ว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ตัดสินกันแบบนี้ว่าคุณมีกระดาษมีคำยืนยันหรือเปล่าว่าจบอะไรจะได้ต้องเที่ยวเอามาหลอกกันว่าจบอย่างนั้นจบอย่างนี้ แต่ว่าอะไรครับแต่ว่าที่อัลลอฮ์จะตัดสินก็คือไอ้ความรู้ที่มีเนี่ยปิดบังหรือเปล่าถ้าปิดบังโดนลงโทษอ่าทำไมปิดบังเอามาใช้ในทางที่มันยุ่นตะฟาอุเกิดประโยชน์หรือเปล่า ถ้าเกิดประโยชน์ได้บุญแต่ถ้าเป็นความรู้ที่ผิดผิดใช้ในทางผิดก็ได้บาปไป นี่เราจะสอบสวนลักษณะของความรู้แบบนี้นี่เรามาดูว่าและความรู้เกิดประโยชน์ตอนไหนยังไง ที่เราว่าเรามีทุกคนมีมีมากมีน้อยมันเกิดประโยชน์อย่างไรที่จะเป็นวิชาความรู้ที่เกิดประโยชน์ เกิดประโยชน์ก็คือหนึ่ง สอน นะ ไม่เก็บไม่ปิดบังสอนแล้วก็บอกถ่ายทอดนะ รุ่นสู่รุ่น นะไม่ให้ความรู้นั้นมันตายไป เหมือนกับที่ซอฮาบะห์รับจากท่านนบีแล้วก็ถ่ายทอดสอนต่อมานะทำไมเขาอะห์ลุสซุนนะห์อย่างเราจึงยกย่องซอฮาบะห์ ก็เพราะว่าด้วยคนเหล่านี้แหละความรู้ต่างๆหะดีษต่างๆหรืออัลกุรอานเนี่ยถ่ายทอดมาถึงเราที่เป็นรุ่นหลังๆมาเป็นพันปีมาถึงเราได้เพราะนั้นคนยุคของซอฮาบะห์คนยุคของตาบีอินเขาถ่ายทอด เขาไม่ได้ปิดบัง เขาไม่ได้หมกเม็ดใช่ไหม จึงถือว่าคนเหล่านี้มี ความดีงามมหาศาลที่เราจะต้อง ยกย่องนะ นั่นคือความรู้ที่ทำให้เกิดประโยชน์ก็คือการถ่ายทอดสอนต่อไป ต่อมาก็คือการใช้ ใช้เมื่อไหร่ครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะกำหนดให้เราเนี่ยเจอเจอ พบกับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของเรา เพื่ออะไรเพื่อเป็นบาละเป็นบททดสอบและในบททดสอบนั้นก็จะดูว่าเราได้เอา สิ่งที่เรารู้ที่เป็นความรู้ของเราจะระดับไหนก็ตามแม้แต่ระดับพื้นฐานว่ารู้ดีรู้ชั่วรู้ถูกผิดก็ตามเนี่ย เอามาใช้ไหม ให้ของถูกเป็นของถูกให้ของผิดเป็นของผิด ถ้าเราได้ใช้ตรงตามที่เรารู้ อินชาอัลลอฮ์เราก็จะผ่านการสอบสวน ว่าที่รู้มาว่าอันเนี้ยมันคือความดี เราก็ให้มันเป็นไปตามนั้นให้รู้มาว่าอันนี้มันคือความไม่ถูกต้องก็ให้มันเป็นไปตามนั้น นะซึ่งความรู้ตรงนี้เริ่มไล่ตั้งแต่พื้นฐานที่เราบอกว่าชาวบ้านตาสีตาสาไม่ได้เรียนอะไรก็รู้ รู้ว่าอย่างเนี้ย โกงผิดรู้ว่าอย่างนี้รังแกผิดรู้ว่าอย่างนี้ดอเลมผิด นี่คือธรรมดารู้ว่าอันนี้ทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน ผิดแล้วเราก็เอาความรู้อันเนี้ย ให้มันเป็นไปตามนั้น นะนี่ก็คือพื้นฐานเพราะฉะนั้นการสอบสวนที่บอกว่าเราจะสอบสวนคนมีความรู้ไม่ได้หมายถึงสอบสวนคนที่มี ปริญญา หรือคนที่เป็นโต๊ะครูเท่านั้นโดนทุกคนครับเพราะทุกคนมีความรู้ เหมือนกับที่ต้องโดนสอบสวนเรื่องทรัพย์สินทุกคน แล้วจะมาบอกว่าเราจนจนก็มีน้อยมีน้อยก็ถูกสอบสวนน้อยเพราะมีหน่อยเดียว นะแต่หน่อยเดียวก็ต้องสอบสวนว่าได้มาอย่างไรใช้ไปอย่างไร และความรู้ที่เราบอกเรามีน้อยเราไม่ได้จบอะไรต่ออะไรมามากมายเนี่ยก็ถูกสอบสวนว่าไอ้ที่มีน้อยนี่แหละ พูดตรงหรือเปล่า ทำตรงหรือเปล่าและไอ้แต่คนมีเยอะมีเยอะยิ่งถูกสอบสวนนาน ยิ่งมากเรื่อง ว่ารู้มาเยอะ ก็ต้องอะไร มีบททดสอบสถานการณ์ต่างๆอีกมากมายหลายอย่าง นะเพื่อที่จะเป็นตัว แฉออกมาให้เห็นว่าเมื่อสถานการณ์มาถึงเราจะใช้ความรู้นั้นอย่างไร นะใช้ความรู้นั้นกับสถานการณ์ที่เราให้มาทดสอบ นะประการต่อมานะบางคนมีความรู้แต่ใช้ในทาง ไม่ถูก ใช้ในทางไม่ถูก นะอันนี้ก็จะถูกสอบสวน ไม่ถูกยังไงไม่ถูกคือเอาความรู้ที่อัลเลาะห์ให้มาซึ่งถือว่าเป็นเนียมัตเป็นความดีกับตัวเองที่ได้พิเศษเหนือคนอื่นแต่ปรากฏว่าเอาความพิเศษเนี่ยไปข่มคนอื่น ไปยกตนข่มท่าน เหมือนกับที่มันเกิดกับทรัพย์สินนะทรัพย์สินเหมือนกัน ตอนเกิดไม่มีอะไรเลยพออยู่มาเราให้มีริสกีมีเนี่ยมัดโอมีที่ดินมีบ้านมีเงินทองทรัพย์สินมากมายพอมีเยอะเกิดความร่ำรวยไปทับถมไปเหยียดหยามดูถูกคนที่จนกว่าคนที่มีน้อยกว่า อัลกิบรุ การตะกับบรโอ้อวดเกิดขึ้นเป็นบาป อ่ะแล้วถามว่าอย่างนั้นมันเกิดในทรัพย์สินได้มันเกิดในคนมีความรู้ได้ไหมได้บางคนมีความรู้ก็พองตัวเองว่าฉันรู้มากไอ้คนนั้นโง่ไอ้คนนี้ไม่รู้ก็ไปทับถมไปดูถูกคนอื่น นี่ไม่ได้เอาความรู้ไปสอนแต่เอาความรู้ไปอวดเอาความรู้ไปข่มก็ถูกสอบสวนว่าใช้ความรู้ผิดวิธี ไม่ไม่ได้มีเป้าหมายของวิชาความรู้ที่เราให้เพื่อเอาไป ข่มคนอื่นหรือเอาไป ว่าคนอื่นเขา นะแต่ว่า ต้องสอนเมื่อเห็นว่าคนเขาไม่รู้ นะซึ่งคนที่จะทำสิ่งเหล่านี้ก็แน่นอนว่าต้องอาศัยความสบายความอดทนเพราะบางทีสอนคนสอนแล้วมันก็ไม่รู้พูดไปครั้งหนึ่งมันก็ไม่รู้นบียังสอนตั้งสิบสามปีที่มักกะมาอยู่มาดีนะห์อีกสิบปีนะนบีพูดกี่ครั้งว่ารูปเจวิตเป็นชิริก แน่นอนว่าไม่ได้พูดครั้งเดียว นบีพูดกี่ครั้งว่าการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์การไปทำสิ่งอื่นภักดีพูดไม่รู้กี่ครั้งแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าไอ้การสอนเนี่ยมันเกิดเพียงครั้งเดียวแล้วบอกว่าไอ้นี่พูดไม่รู้เรื่องไม่เอาแล้ว บอกไปแล้วไม่ไม่จำนบีไม่ได้มีลักษณะแบบนี้ นะแต่ว่าการเฝ้าเวียนซ้ำบอกสอนมันต้องเกิดเพราะนั้นคนที่จะทำหน้าที่นี้จึงต้องมีความอะไร ซอบัตอดทนมีขันติ นะ ในการที่จะนะสอน พ่อแม่เหนื่อยยากขนาดไหนที่จะสอนลูก เพราะไม่ลูกมันไม่ได้บอกครั้งเดียวแล้วมันก็จบมันก็กดปุ่มเนี่ย นะ และครูบาอาจารย์ทั้งหลายตามโรงเรียนที่จะมาสอนเด็ก ก็ทำหน้าที่ไม่แพ้กับพ่อแม่เพราะมันคงไม่ได้บอกวันเดียวแล้วมันก็ดีหรอก มันก็ต้องบอกไปซ้ำไปซ้ำไปเตือนกันไปบอกกันไปวันไหนฮิดายะห์เกิดมันนึกได้สำนึกได้มันก็ดีขึ้นมานะแต่เราจะไม่ตัดสินจากวันเดียวว่าวันนี้บอกแล้วมันไม่ดีแปลว่าจบ มันเป็นคนไม่ดีแล้ว นะ ก็ไม่ใช่ลักษณะอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการถ่ายทอดการสอนเรื่องอะไรต่างเนี่ยเป็นเรื่องของความรู้ที่เราจะต้องอะไรอาศัยความสบายความอดทนความมุ่งมั่นความตั้งใจนะในงานต่างๆเหล่านี้ ซึ่งล้วนแล้วทั้งหมดก็จะเป็นสิ่งที่ จะต้องถูกสอบสวนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับดังนั้นในหะดีษที่บอกว่า สามอย่างเมื่อเราตายไป มันจะไม่จบหนึ่งในนั้นความรู้ความรู้ที่ต้องเกิดประโยชน์เกิดประโยชน์จากการที่เราสอนเกิดประโยชน์จากคนที่รับรู้จากเราไปเกิดประโยชน์จากการที่เราเอามาใช้ในสถานการณ์ต่างๆที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้เราเจอเจอเพื่อจะดูว่าเราจะใช้ความรู้ของเรากับ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยอย่างไร นะดังนั้นเราดำเนินชีวิตเราจึงเจอเรื่องราวเนี่ยเยอะ เจอเหตุการณ์ต่างๆเยอะเพื่ออะไรเพื่อจะมาทดสอบเราว่า เราจะ นำความรู้ที่อัลลอฮ์ให้ให้จากการได้ยินได้ฟังให้จากการที่เรามีสติปัญญามีหัวใจที่จะคิดจะอ่านอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ฟันฝ่าไปกับไอ้สิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ ส่งมา กำหนดมาเพื่อมาทดสอบเราเนี่ย ผ่านไปได้ดีหรือไม่ซึ่งการทดสอบตรงนี้แน่นอนว่าเมื่อระดับของความรู้ต่างกันการโดนทดสอบก็จึงต่างกันเราก็เคยได้ยินบอกว่าคน พวกเป็นผู้รู้จะโดนทดสอบเยอะหน่อย มากกว่าชาวบ้าน นะก็เพราะว่า รู้เยอะ รู้เยอะก็ต้องถูกทดสอบเยอะขึ้น ว่าจะใช้ความรู้นั้นอย่างไรส่วนคนรู้น้อยก็ถูกทดสอบน้อยหน่อยแต่ทั้งหมดต้องถูกทดสอบอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับเพราะนั้นอินชาอัลลอฮ์เราก็หวังว่าเราลองนึกทบทวนดูตัวเราเหอะว่าวันนี้เรารู้เรารู้อะไรเยอะเลย จากวันที่เราเกิดมาที่อัลลอฮ์บอกว่าลาตะละมูเนี่ยชัยอันไม่รู้อะไรเลยตอนเกิดเราออกจากท้องแม่มาไม่รู้อะไรเลยสักอย่างเดียวแต่วันนี้เรารู้นะ รู้ตั้งเยอะด้วย รู้จากเหตุว่าอัลลอฮ์ให้อัสซัมให้ให้ให้ได้ยิน นะอัลอัปซอดให้ได้เห็นได้ดูนะอัฟอิดามีหัวจิตหัวใจมีความรู้สึกนะได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆสามารถแยกแยะดีชั่วถูกผิดอะไรได้ทั้งสิ่งทุกอย่าง มีสติปัญญานี่คือเนี่ยมัดที่ต้องอะไรละอัลละกุมตัชกุรุนต้องชูกรขอบคุณอัลลอฮ์แล้วก็นำความรู้ที่อัลลอฮ์ให้ตรงเนี้ยใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างจริงจังแล้วก็เวลาที่เราตายสิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับมาถูกสอบสวนในวันกิยามะฮ์ด้วยนั่นเองนะครับนั้นก็ขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นผู้หนึ่งที่ มีความรู้แล้วก็ใช้ไปในทางที่เกิดประโยชน์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเคยสอนดุอานะ และในดุอาบทหนึ่งที่ท่านสอนก็คืออาอูดุบิกะอัลลอฮุมะอินนีอาอูดุบิกะมินอิลมินลายันฟะ ขอดุอาคุ้มครองจากเราให้พ้นจากไอ้ความรู้ที่มันลายันฟะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยคือตัวเองมีความรู้แต่ผลท้ายความรู้นั้นก็ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเองไม่เกิดประโยชน์กับคนอื่นไม่เกิดประโยชน์กับสังคม นั้นนบีขอว่าขอให้พ้นจากไอ้สภาพอย่างนี้ด้วยเหอะว่ารู้แต่ไม่เกิดประโยชน์ นะเราก็ขอดุอาตามที่ท่านนบีได้ขอแล้วก็อินชาอัลลอฮ์หวังว่าเราจะเป็นผู้หนึ่งที่เราขอว่าเอดินัสซิรอตัลมุสตะกีมาล้อนนำทางเราอยู่ทางที่เที่ยงตรงที่ถูกต้องตามหลักการของคำสอนของศาสนาอิสลามด้วยเถิดนะครับ ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม